I get caught up in emotions. In my head, I got explosions. Now I'm drinking these mimosas every day. Yeah. Now I'm going to extremes. Every time I get these feelings, who's got the amphetamines? Yeah, yeah. Oh, oh. I'm spiraling down to the ground.
สวัสดีครับ
Like lost in
พ่อบ้านบ้าคอนโดวันนี้ผมอยู่ที่สำนักงานขายของโครงการ Brixton เกษตรศรีราชาแคมปัส โครงการคอนโดมิเนียมใหม่จาก Origin Property บนทำเลสุดฮอตในโซน อี อี ซี เลยนะครับ และโครงการนี้ยังอยู่ใกล้กับมอเกษตรศรีราชามากๆ โดยจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับมอเกษตรศรีราชาเลยครับ ที่นี่เป็นโครงการคอนโดมิเนียม low rise สูง แปด ชั้น สาม อาคารนะครับ โดยจะตั้งอยู่บนที่ดินขนาดประมาณ สี่ ไร่กว่า ติดถนนใหญ่สุขุมวิทใกล้สี่แยกอ่าวอุดม มีจำนวนยูนิตพักอาศัย ห้าร้อยแปดสิบแปด ยูนิต พร้อมที่จอดรถ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมจอดซ้อนคัน โดยทั้ง สาม อาคารของที่นี่นะครับ ก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไป อย่างอาคาร A เนี่ยเหมาะมากเลยสำหรับการลงทุนปล่อยเช่าระยะยาวครับ เพราะโครงการเขาจะมีการจัด Investment Property Program ไว้ที่นี่ ซึ่ง Investment Property Program ของที่นี่นะครับ จะให้ผลตอบแทนสูงสุด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ยาวนานต่อเนื่องถึง สิบ ปีเลยนะครับ ซึ่งเมื่อคุณซื้อหน่วยลงทุนของที่นี่แล้วนะครับ ทาง Origin ก็จะจัดตัวแทนมาแต่งห้องให้ หาผู้เช่า รวมถึงซ่อมแซมบำรุงรักษา หาผู้เช่าใหม่เมื่อผู้เช่าเก่าออกไป แบบนี้ครบวงจรเลยครับ ซึ่งก็ทำให้อาคาร A นี้เหมาะมากๆเลยกับใครที่ต้องการซื้อเพื่อลงทุนปล่อยเช่าระยะยาวครับ ส่วนอาคาร B นี้นะครับ ก็เป็นโซนอาคารที่เหมาะกับการซื้อเพื่อการอยู่อาศัย โดยจุดเด่นของเขาก็คือจะมีส่วนกลางขนาดใหญ่อยู่ที่บริเวณนี้ด้วยนะ และถัดไปครับคืออาคาร C อาคาร C เนี่ยเหมาะเลยกับ Pet Lover ครับ เพราะเป็นอาคารที่อนุญาตให้ผู้พักอาศัยเนี่ยสามารถเลี้ยงน้องหมาน้องแมวได้ด้วยนะ และถือว่าเป็นครั้งแรก เป็นโครงการคอนโดมิเนียมแรกของศรีราชาเลยก็ว่าได้ ที่อนุญาตให้เลี้ยงสัตว์ได้แบบนี้ครับ สำหรับส่วนกลางที่นี่เขาก็จัดมาให้แบบอัดแน่นเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ที่ชั้นหนึ่งของอาคาร A ก็จะมีโถงล็อบบี้ต้อนรับที่มาแบบสูงโปร่งแบบ Double Volume ที่มีการออกแบบได้อย่างสวยงามมากเลยครับ และเดินเชื่อมไปครับที่ชั้นสองนี้ก็จะเป็นโซนพื้นที่ Co-working Space ที่ลูกบ้านสามารถมานั่งทำงานอ่านหนังสือหรือประชุมกลุ่มกันได้ และมาต่อที่อาคาร B ครับ อาคารนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะเป็นอาคารที่จุส่วนกลางไว้มากที่สุด มีทั้งโซน indoor และโซน outdoor โดยในโซน indoor นี้นะครับ ก็จะมี social lounge ซึ่งเป็นที่นั่งพักผ่อน พบปะสังสรรค์พูดคุยกัน หรือจะมานั่งทำงานก็ได้ ซึ่งเป็นโซน Exclusive สำหรับลูกบ้านโดยเฉพาะเลยนะครับผม พร้อมด้วยใกล้ๆกันนี้ก็ยังมีสตูดิโอที่เอาใจคนรุ่นใหม่ สายไลฟ์สด หรือชอบทำคลิป และพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ที่สามารถมาใช้เป็นสตูดิโอไลฟ์สดขายของ หรือถ่ายภาพต่างๆ เหมาะกับยุค New Normal นี้มากเลยครับ และสายรักสุขภาพก็เดินต่อมาที่โซนใกล้ๆกันนี้ได้เลยนะครับ จะพบกับฟิตเนสที่มีเครื่องออกกำลังกายหลากหลายรูปแบบ ให้มาออกกำลังกายได้แบบครบทุกสัดส่วนกันไปเลย และยังมีห้องอเนกประสงค์นะครับที่สามารถประยุกต์เป็นห้องโยคะหรือ dance studio ได้อีกด้วย และเมื่อเดินต่อออกมาครับที่โซน outdoor นี้ก็จะพบกับสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่ ความยาวกว่า ยี่สิบห้า เมตรเลยนะครับ นี่แบบ half Olympic เลยนะเนี่ย ให้ลูกบ้านมาว่ายน้ำออกกำลังกาย หรือมาแช่น้ำพักผ่อนที่โซนจากุซซี่ในวันสบายๆกันได้เลยนะครับ ซึ่งพื้นที่โดยรอบตรงนี้ก็จะประกอบไปด้วยพื้นที่สีเขียวมากมาย ให้บรรยากาศที่สดชื่นร่มรื่นมากๆ และถัดมาอาคารสุดท้ายคืออาคาร C นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปก็คืออาคารนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะ เขาก็เลยมีส่วนกลางที่ตอบโจทย์คนรักสัตว์มากๆ อย่าง Pet Club และ Playroom ที่เป็นจุดรวมตัวสำหรับคนรักน้องหมาน้องแมวโดยเฉพาะ ให้น้องๆเนี่ยมาพบปะและเล่นสนุกกันได้ที่บริเวณนี้เลยครับ สำหรับสายที่ชอบการวิ่งนะครับ แนะนำให้ขึ้นไปที่ Rooftop กันเลย เพราะที่นี่นะครับ Rooftop ของทั้ง สาม อาคาร จะถูกเชื่อมเป็นลู่วิ่งความยาวกว่า สี่ร้อยยี่สิบ เมตรเลยนะครับ ให้เรามาวิ่งออกกำลังกายได้อย่างเต็มที่ พร้อมมีที่นั่งพักผ่อนหลายมุม ให้ขึ้นมานั่งรับลมชมวิวยามเช้ายามเย็นกันได้ด้วย และยังมีมุมของน้องหมาน้องแมวอย่าง Pet Park Zone ที่ให้เหล่า Pet Lover เนี่ยนำน้องๆขึ้นมายืดแข้งยืดขาออกกำลังกายได้เช่นเดียวกันครับ ห้องตัวอย่างแรกที่จะพามาชมวันนี้นะครับคือห้องแบบ Smart Closet ขนาด ยี่สิบหก ตารางเมตร โดยห้องนี้เป็นห้องที่มีการแบ่งฟังก์ชันการใช้งานอย่างลงตัวเลยครับ โดยจะมีทั้งโซนครัวปิด โซน Living ผสมกับโซนนอนขนาดใหญ่ และไฮไลท์เลยกับโซนด้านนี้ครับที่สมกับชื่อห้องเลย นั่นก็คือโซน Smart Closet หรือ Walk-in Closet นั่นเอง โอ้โห อลังการมากๆเลยนะครับ โดยโซนนี้เนี่ยที่ผนังฝั่งหนึ่งโครงการเขาจะมีการบิวเป็นตู้อเนกประสงค์รอไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ซึ่งตู้บานนี้เนี่ยสามารถเก็บได้ทั้งเสื้อผ้าของจุกจิกกระเป๋า นี่มีที่แขวนอ c เซสซอรี่ให้ด้วย จะเก็บหนังสือเก็บกระเป๋าเดินทางต่างๆ ก็ได้ รวมถึงยังมีโต๊ะเครื่องแป้งให้ด้วย โอ้โห ครบเครื่องจริงๆ หนุ่มสาวยุคใหม่นะครับที่มีเสื้อผ้าข้าวของสมบัติเยอะๆเนี่ยต้องถูกใจห้องนี้แน่นอน และด้านนี้ครับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถติดตั้งเป็นกระจกได้นะครับ ให้เราสามารถใช้ในการแต่งตัวส่องแต่งหน้าต่างๆ ได้เลยนะ และมองออกไปที่อีกฝั่งหนึ่งของ Smart Closet ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนระเบียงนั่นเองครับ เราสามารถวางเครื่องซักผ้าได้เลยนะ โครงการเขามีการติดตั้งระบบน้ำดีน้ำทิ้งรอไว้ให้เรียบร้อยแล้ว และอีกฝั่งหนึ่งด้านตรงข้ามกัน ก็จะเป็นโซนห้องน้ำนั่นเองครับ สุขภัณฑ์อ่างล้างหน้า ฝักบัวอาบน้ำโครงการจัดมาให้ครบครันเลยครับ เราสามารถติดตั้งฉากกระจกหรือม่านกั้นอาบน้ำเพิ่มเติม เพื่อแยกส่วนเปียกส่วนแห้งได้เองเลยนะครับ มัวแต่ตื่นเต้นกับ Smart Closet อ่ะเรากลับมาที่ใจกลางห้องกันบ้างครับ บริเวณใจกลางห้องตรงนี้นะครับถือว่าเป็น Common Area ขนาดใหญ่ ที่ผสมผสานโซน Living และโซนนอนได้อย่างลงตัวเลยครับ โดยโครงการเขาจะมีการเตรียม Built-in ชั้นวางทีวีขนาดใหญ่มาให้ตรงนี้เลยนะครับ เราสามารถวางทีวีสักประมาณ ห้าสิบ นิ้วก็ยังได้เลยครับ ด้านนี้ฐานเตียงขนาด ห้า ฟุต โครงการก็ให้มาด้วยนะครับ เป็นฐานเตียงที่มีการซ่อนลิ้นชักไว้ด้านล่างด้วย นี่เราสามารถใช้ในการเก็บของซ่อนของต่างๆได้เลยนะครับ และมุมด้านนี้เราสามารถจัดหาชุดโซฟาขนาดใหญ่มาวางได้เลย ดูจากพื้นที่มุมนี้แล้วนะครับ เราสามารถจัดวางโซฟาขนาดใหญ่ สามถึงสี่ ที่นั่งได้แบบสบายๆเลยครับ หาโต๊ะกลางมาวางตรงกลางสักหน่อย ก็สามารถใช้ในการรับประทานอาหารไปดูทีวีไป หรือวางของจุกจิกเล็กๆน้อยๆตรงนี้ได้เลยนะครับ และมองไปด้านนู้นกับช่องแสงครับ ช่องแสงที่นี่ก็เตรียมมาให้มีขนาดใหญ่เลยนะครับ ให้แสงธรรมชาติสาดส่องเข้ามาในห้องนี้อย่างเต็มที่ ช่วยให้ห้องดูโปร่งโล่งสบาย น่าอยู่ยิ่งขึ้นด้วยครับ และสำหรับโซนด้านหน้าห้องนี้นะครับ ก็จะเป็นโซนครัวนั่นเองนะ โดยโซนครัวที่ได้จะเป็นโซนครัวปิดด้วยนะครับ เวลาเราประกอบอาหารอยู่เนี่ย เราก็สามารถเลื่อนฉากกระจกบานกั้นมากั้นไว้ให้เป็นสัดส่วนให้เรียบร้อยเลย กลิ่นก็จะไม่เข้าไปในตัวห้องนั่นเองนะ โดยโซนครัวนี้นะครับ โครงการจะให้ชุดเคาน์เตอร์ครัว ตู้ลอย เก็บของเก็บเครื่องครัวได้เพียบ hob hood sink มาครบ ให้เราสามารถประกอบอาหารได้อย่างสนุกสนานเลยนะครับ ถูกใจคุณพ่อบ้านแม่บ้านแน่นอน และฝั่งตรงข้ามด้านนี้ครับ built-in ตู้อเนกประสงค์ชุดนี้ โครงการก็จัดมาให้ด้วยนะครับ เราสามารถใช้ในการเก็บรองเท้า เก็บของจุกจิกต่างๆได้เพียบ หรือเข้ามาในห้องเนี่ยอาจจะนี่เข้ามาปุ๊บก็วางกระเป๋าวางอะไรให้เรียบร้อย ล้างไม้ล้างมือด้านนี้ ถือว่าเป็นการ refresh ตัวเองก่อนเข้ามาในห้องนะครับ ห้อง Smart Closet ห้องนี้นะ บอกได้เลยว่าออกแบบได้ดีสุดๆไปเลย ห้องตัวอย่างถัดมานะครับคือห้องแบบ Gangster Suite ขนาด สามสิบสอง ตารางเมตรครับทำไมต้อง Gangster ด้วย ก็เพราะห้องนี้เนี่ยเหมาะกับการอยู่เป็นแก๊งนั่นเองครับ โดยผู้ปกครองหรือนักลงทุนปล่อยเช่าท่านไหนนะครับที่ต้องการให้ห้องนี้น้องๆอยู่ได้ถึง สาม คนนะครับก็สามารถจัดสรรได้อย่างลงตัวเลยนะเพราะรูปแบบ layout ห้องเนี่ยจะมาแบบ one bedroom plus นั่นเองครับโดยห้อง master bedroom ก็มีขนาดใหญ่นะครับและห้องอเนกประสงค์หรือห้อง plus ตรงนี้ก็มีขนาดใหญ่มากด้วยอ่ะเดี๋ยวตามเข้ามาดูหน่อยดีกว่าครับโครงการจัดให้ดูนะครับว่าห้อง plus ตรงนี้หรือห้องอเนกประสงค์นะอยู่อาศัยได้แบบหนึ่งคนสบายๆเลยครับโดยเขาทำเป็นตัวอย่างให้ดูครับว่าเราสามารถจัดสรรเป็นเตียงสองชั้นแบบนี้ได้เลยนะครับปีนขึ้นไปนอนด้านบนเลย ส่วนด้านล่างเนี่ยก็ทำเป็นโซนทำงานนั่นเองครับไว้นั่งทำงานอ่านหนังสือติวหนังสือสอบกัน ก็สามารถทำที่มุมนี้ได้นะ ส่วนด้านนี้ครับไปดูที่โซน Master Bedroom กันหน่อยครับ Master Bedroom เนี่ยเขาจัดให้เป็นฐานเตียง ห้า ฟุตนะครับพร้อมกับมี Built-in ตู้เสื้อผ้าหน้าบานเปลือย และมีโต๊ะเครื่องแป้งเชื่อมมาให้ด้วย เรียกได้ว่าอยู่ สองถึงสาม คนได้แบบสบายๆเลยนะ หรือใครที่ซื้อเพื่ออยู่อาศัยเองนะครับเป็นคู่แฟนกัน ห้องอเนกประสงค์เนี่ยก็สามารถทำเป็นห้องทำงาน ห้องไลฟ์สด เป็นสตูดิโอถ่ายภาพขายของออนไลน์ต่างๆได้เลยนะครับ หรือใครจะทำเป็นห้องให้น้องหมาน้องแมวอยู่แยกโซนต่างหากไปเลย โดยเฉพาะก็ได้นะครับ และโซนพื้นที่ด้านหน้าห้องนอนนี้นะครับก็จะเป็นโซนครัวนั่นเอง โดยครัวที่ได้จะเป็นครัวเปิดนะ เคาน์เตอร์ครัว ตู้ลอย hob hood sink มาครบ จัดวางตู้เย็น ไมโครเวฟ เครื่องซักผ้าฝาหน้า ก็ลงตัวกับพื้นที่บริเวณด้านนี้เลยครับ ส่วนถัดไปเชื่อมต่อกันไปด้านนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำนั่นเอง ห้องน้ำของห้องนี้นะครับมีขนาดใหญ่มากเลยนะ สุขภัณฑ์อ่างล้างหน้า ฝักบัวอาบน้ำมาครบเรียบร้อยแล้ว เราสามารถติดฉากกระจกบานกั้นหรือม่านกั้น เพื่อแยกส่วนเปียกส่วนแห้งเพิ่มเติมเองก็ได้นะครับ และสุดท้ายกับโซนขนาดใหญ่ด้านหน้าห้องนี้ก็คือโซน living ของเรานั่นเองครับ living ห้องนี้ใหญ่โตมากๆเลยนะ ชั้นวางทีวี built-in ตู้เก็บรองเท้า เก็บของจุกจิกต่างๆ ตรงนี้ โครงการจัดเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้ว เราแค่จัดหาชุดโซฟาขนาดใหญ่มาวางนะครับ นอนเอกเขนกดูทีวีกันได้สบายๆเลย และมุมด้านนี้นะครับ ข้างชั้นวางทีวีเนี่ยยังมีพื้นที่เหลือนะ เราสามารถจัดวางเป็นโต๊ะอเนกประสงค์ใช้ในการนั่งทำงาน นั่งรับประทานอาหารก็ลงตัวมากเลยครับ และห้องตัวอย่างสุดท้ายที่จะพามาชมวันนี้นะครับคือห้องแบบ Dormitory ขนาด ยี่สิบสี่ ตารางเมตร เป็นห้องในขนาดและราคาเริ่มต้นของโครงการเลยนะครับ ห้องนี้เนี่ยมีขนาด ยี่สิบสี่ ตารางเมตรก็จริง แต่ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าเขาจะมีการออกแบบได้ลงตัวสุดๆเลยนะ Layout เนี่ยจะใกล้เคียงกับห้องแรกเลยครับ จะเหมือนกับห้อง Smart Closet เลย มีทั้งโซนครัวปิดที่ด้านหน้าห้อง โซนห้องน้ำที่ฟังก์ชันครบครัน และมีโซน Smart Closet ขนาดใหญ่ที่จุเสื้อผ้าข้าวของได้เพียบเลยนะครับ โดยพื้นที่ใจกลางห้องตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซน Common Area ซึ่งสามารถผสมผสานโซน Living และโซนนอนได้อย่างลงตัวเลยครับ โดยห้องตัวอย่างนี้โครงการจัดให้ดูเป็นไอเดียนะครับว่าถ้าใครซื้อเพื่อลงทุนปล่อยเช่าเนี่ยเราอาจจะสามารถจัดเป็นเตียง สาม ฟุต สอง เตียงแบบนี้เลยก็ได้ นี่นะครับเหมาะเลยครับกับการปล่อยเช่าคนทำงานหรือนักศึกษาที่อยู่เป็นคู่กันเป็น roommate กันนะครับการที่วางเตียง สาม ฟุต สอง เตียงแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการใช้พื้นที่ได้เหมาะสมและคุ้มค่ามากๆ ผมบอกได้เลยนะครับว่าโครงการนี้ Brixton เกษตรศรีราชาแคมปัสเนี่ยมี demand การเช่าเพียบแน่นอน เพราะอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัย แล้วก็แหล่งงานขนาดใหญ่มากมาย ใครที่ซื้อเพื่อการลงทุนปล่อยเช่านะครับ เตรียมรับผลตอบแทนแบบสูงปรี๊ดกันได้เลยครับ ใครที่กำลังมองหาโครงการคอนโดมิเนียมใหม่เพื่อทั้งการอยู่อาศัยเองและลงทุน บนทำเลไข่แดง อี อี ซี อย่างศรีราชานี้ ต้องไม่พลาดที่นี่ โครงการ Brixton เกษตรศรีราชาแคมปัสครับ เพราะด้วยความเป็นทำเลศักยภาพที่อยู่ใกล้กับมอเกษตรศรีราชา ซึ่งแน่นอนว่ามีความต้องการหาซื้อหาเช่าจากทั้งบุคลากร และผู้ปกครองของน้องๆนักศึกษา และโดยรอบโครงการนี้นะครับยังใกล้แหล่งงานมากมาย ทั้งนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ Digital Park Thailand ท่าเรือแหลมฉบัง ที่มีแรงงานทักษะสูงทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมากมายครับ ซึ่งในอนาคตศรีราชานี้ก็จะมีรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินพาดผ่าน และยังมีท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบังเฟสใหม่ มอเตอร์เวย์สายใหม่ รถไฟรางคู่ มาเติมเต็มศักยภาพของทำเลให้มากขึ้นไปอีก ยิ่งทำให้ที่นี่เหมาะแก่การลงทุนระยะยาวมากเลยนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ที่อาคาร A นี้เนี่ยเขาจะเปิดให้จองในลักษณะ Investment Property Program ด้วย เหมาะมากๆเลยสำหรับนักลงทุนมือใหม่และมืออาชีพ ไม่ต้องกังวลหรือดูแลอะไรให้วุ่นวายเลยนะครับ ซื้อปุ๊บ Origin เนี่ยเขาจะมี service ในการแต่งห้อง หาผู้เช่า บำรุงรักษาซ่อมแซมห้องหาผู้เช่าใหม่ให้ แบบนี้วน loop ไปจนครบสัญญาขั้นต่ำ สิบ ปี โดยที่การลงทุน สอง ปีแรกนะครับเขาจะการันตีผลตอบแทน หกเปอร์เซ็นต์ และปีที่ สามถึงสิบ คาดการผลตอบแทนอยู่ที่ราวๆ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับผลประกอบการนะครับ โดยทาง Origin นะครับเขาจะมีการจัดการปล่อยเช่าห้องให้ในลักษณะรายเดือน และเจ้าของห้องก็ยังมีสิทธิ์เข้าพักที่โครงการนี้ เจ็ด วันต่อปีทำให้ที่นี่นะครับเหมาะกับนักลงทุนในทุกระดับจริงๆ นอกจากจะใกล้มอเกษตรศรีราชาแล้ว โครงการยังอยู่ใกล้กับสถาบันการศึกษาชั้นนำมากมาย และใกล้สถานพยาบาลชั้นนำที่สามารถเดินทางไปถึงได้ใน สิบ นาทีเท่านั้น อย่างโรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชา โรงพยาบาลพญาไท โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชาเป็นต้นครับ และถ้าใครอยากจะช้อปปิ้งก็ต้องนี่เลยกับเซ็นทรัลศรีราชา ห้างใหม่แกะกล่องที่เพิ่งเปิดสดๆร้อนๆเลยนะครับ ขับรถจากโครงการไปเนี่ยเพียงแค่ไม่เกิน สิบ นาทีเท่านั้น ก็สามารถไปช้อปปิ้งกันได้เพลิดเพลินเลยนะครับ และไม่ไกลจากโครงการนี้ก็ยังมีทั้งห้างและ community mall มากมาย อย่างโรบินสันศรีราชา เจพาร์คนิฮอนมุระ อีออนศรีราชาช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ และตึกคอมเป็นต้นครับ วันนี้สำนักงานขายของโครงการ Brixton เกษตรศรีราชาแคมปัส เปิดให้เข้าเยี่ยมชมกันแล้วนะครับ โดยจะเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่ม ไว้มีโอกาสอย่าลืมแวะเข้ามาเยี่ยมชมห้องตัวอย่างสวยๆกันนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้ว โอกาสหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อ ติดตามชมได้ที่เพจพ่อบ้านบ้าคอนโด หรือ YouTube Channel ก็ได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
You change the mood when you're walking with a smile, yes you do. I haven't been happy for a while. To be honest, I've been a mess, moving all my feelings around like chess, but you, you changed the mood.